ครับผม
ความเข้มข้นของเรื่องนี้หน่อยครับเพชรตัดเพชรเป็นไงบ้างครับ
พี่เขาสัมภาษณ์ไม่ต้อง
ครับผม เอ่อ ผมว่าเรื่องนี้เข้มข้นที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วครับเพชรตัดเพชรทั้งบู๊ทั้งรัก เชือดเฉือนพระเอกสองคน มิก คุณเวีย นางเอกคุณขวัญ ดาวลุ่งเคเค นางเอกสุดดังสุดฮอต
โอ้
นางเอกอมตะ
ขอบคุณมากค่ะ
อมตะด้วย
ค่ะ
คุณน้ำผึ้งนะครับผม
มากค่ะอบอุ่นมากเลย
แล้วก็นักแสดงร่วมทุกคนพี่เล็กไอศูนย์อย่างนี้กลับมาช่วยด้วย นักแสดงสมทบทุกคนสุดยอดมากครับผม
ตามยุคตามสมัยยิ่งสมัยเปลี่ยนไปเราก็ต้องทำให้มันแรงเท่าสมัยใช่ไหมคะ
ครับผม
คู่พี่เวียพี่ขวัญเป็นไงบ้างคู่พี่เวียพี่ขวัญเรื่องนี้ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่เวียพี่ขวัญเป็นไงบ้าง
ครับผม
เป็นไง
สนุกครับคือตอนแรกขวัญเขาไม่รู้ว่าเป็นละครแบบว่าเขาต้องบูเยอะครับ
ครับ
เขาก็บ่นกับผมทุกวันเลยครับ
ยังไงครับบ่น
ก็คือเรื่องนี้ เขาคิดว่าผู้ชายที่เป็นเพชรกับเพชรเนี่ยต้องแบบ
มาตัดกัน
ตัดกันแล้วแบบบูเยอะแต่จริงๆได้คือไผ่หลูเนี่ยคือตัวขวัญเองเนี่ยเป็นนักฆ่าจากจากไหนนะ
ตัวยงเลยค่ะ
บูเยอะมาก
ตอนแรกผมก็นึกว่าเพชรตัดเพชรผู้ชายเขาก็คงสู้กันละมั้งเราคนผู้หญิงคงแบบว่ามี
นิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อยๆมีร่วมด้วยอะไรอยู่ห่างแถวตอนหลังมาคือเนี่ยค่ะตัวตั้งตัวตีเลยว่าแบบว่าเฮ้ยเราต้องเป็นแนวแนวพดุงความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ข่าวขวัญบูสวยมากใช่ไหมครับพี่หน่อยพี่เวียครับ
ใช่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 
เล่นเองตลอดเลยครับผม
เออเรื่องนี้สตันทั้งเรื่องเลยค่ะเต็ม สนุกสนุก
ครับสนุกมากครับสนุกมากครับ
ครับ
ครับ
แล้วคู่พี่มีของขวัญล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
พี่มิกว่าไง
ดีครับดีครับน้องน่ารักครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แค่นั้นเองเหรอเขาก็น่ารักของเขาอยู่แล้ว คือเรื่องเรื่องนี้ดีครับผมดีครับมีมีหลายรสนะฮะมีมีบู๊กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับน่ารักดี
ครับ
ต้องมาปะทะกับพี่เวียไงบ้างครับในเรื่องครับต้องเป็นเพชรกับเพชรตัดกัน
โอ้บู๊เยอะมากฮะ
โอ้ยผมผมต้องแบบเหมือนต้องเริ่มใหม่อ่ะคือผมแบบเป็นผมถือว่าผมอ่ะ
ครับ
ตัวสูงนะที่ผ่านมาในละครพอเจอน้องมิก ระยะที่เขาเตะเนี่ยผมต้องเผื่อเพราะขาน้องยาวมากแบบหลบแบบ
เออเออ
ไม่งั้นโดนแน่ครับก็สนุกดีครับ
สนุกดีฮะ
ครับผมมากับนางเอกน้องใหม่ด้วย แนะนำหน่อยยังไงบ้างครับของขวัญพูดกับพี่ๆหน่อยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมครับ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะอยู่กับพี่ๆรุ่นใหญ่อะค่ะ
อะไรนะ
รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่นี่คือพี่เช
ชื่อแรกเลย
ฝั่งนี้แก่หมดเลย
เขาบอกว่ามีแต่พี่ดังๆ
อ๋อ
พี่ๆ train ยังไงบ้างครับของขวัญ
เขาก็จะช่วยสอนเทคนิคการพูดอะไรอย่างเงี้ย
ชวนคุยเล่นค่ะให้น้อง relax พอ relax แล้วน้องก็เล่นเต็มที่ right
พี่น้ำผึ้งนะครับกลับมาช่องเจ็ดอีกครั้งหนึ่งพี่เป็นยังไงบ้างครับ
อบอุ่นนะคะ บรรยากาศเรารู้สึกเหมือนเรารู้จักทุกคนแล้วแล้วเหมือนกลับบ้านนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากจริง ๆ เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับที่
อบอุ่น
อบอุ่นมากๆขนาดนี้ค่ะ ก็ขอบคุณรักทุกคนเหมือนกัน
เอ้ย
สมัยสัมภาษณ์เมื่อสิบปีที่แล้ว ผมเคยดู
ตอนเราเป็นเด็ก
รักยังไงก็รักอย่างนั้นไง
แสดงว่าในกองโดนแซวตลอดป่ะครับน้องๆ
แซวตลอดเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะ เพราะว่าเขาแซวเนี่ยเขารัก
เออ
โอเคนะครับได้ครับอยากให้ฝากความเข้มข้นของละครหน่อยครับอ่ะพี่เวียร์พี่ขวัญกันนะครับเป็นตัวแทน
เอาเลย
พูดเก่งขวัญนะ
ขวัญพูดเก่งขวัญโตแล้วแก่แล้วด้วยตอนนี้
ค่ะก็ยังไงละครของเรานะคะเพชรตัดเพชรก็เป็นละครของการรอคอยของใครหลาย ๆ คนค่ะ ก็เราเป็นทีมงานที่พูดได้เลยว่ามั่นใจว่าจะไม่ทำให้ใครเขาผิดหวังค่ะยังไงก็
กดดันพี่หน่อย
ให้กำลังใจเราด้วย
พวกเราทุกคน
ตัดเพชรเนาะ
ครับผม
อาสามรวมจ้า